ใครที่มีใจรักมีความสามารถในงานฝีมือและต้องการต่อยอดให้เกิดเป็นอาชีพ วันนี้เรามีสูตรความสำเร็จของสตรีกลุ่มพัฒนาอาชีพบางปูจังหวัดสมุทรปราการ ที่มองเห็นเศษผ้าที่มากกว่าเศษผ้าทำให้สตรีกลุ่มนี้มีงานมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคง
ก็ไปเจอโรงงานผลิตพรม เราถามเขาว่ามีเศษพรมไหมเขาก็บอกว่ามี ก็เลยไปขอเข้ามา1คันรถแล้วก็เอามาตัดเป็นสีสองสีผสมกัน เช่นดำกับแดง เขียวกับเทา เอามาสานขัดกันอย่างที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยสานเสื่อ วิธีตกแต่งก็แต่งริมบ้างกุ้นริมบ้าง ใส่ดอกใส่อะไรลงไปมั่ง ขายได้ขายได้ขายได้ เงินมาแล้ว ถ้ามันขายได้เยอะอย่างนั้น อุปสรรคเริ่มมา ทุนไม่มี พอทุนไม่มีทำไง มันมีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ก็เข้าไปขอกู้ ได้มาสนับสนุนเราตามที่เราฝันไว้เล็กๆ เพราะเราผลิตได้เร็ว ผลกำไรเราจะได้เยอะขึ้น นำผลกำไรเนี่ยจะไปซื้ออุปกรณ์มาติดทำให้เขาดูดีขึ้นให้สวยขึ้น สมาชิกจะได้เงินค่าแรงเพิ่มขึ้น อันนั้นคือสิ่งที่เราได้จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี